สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Excel นะคะ ในคลิปนี้จะพาไปดูเทคนิคการสร้างกราฟ ที่แสดงเปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อมูลออกมา โดยเราจะสร้างเป็นกราฟที่จะมีข้อมูล สอง ค่า แล้วจะเน้นค่าที่เราต้องการจะดูขึ้นมา จากตัวอย่างตรงนี้คือข้อมูลแสดงความคืบหน้าของงาน ซึ่งงานที่ทำเสร็จไปแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะกรอกไว้ในเซลล์นี้ แล้วงานคงค้างก็คือจะเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปกติงานชิ้นหนึ่งอะ ถ้าเราทำเต็มที่อะก็คือข้ามก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เราก็จะทำไป ยี่สิบห้า มันก็ต้องเหลือ เจ็ดสิบห้า ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราจะใส่สูตรไว้ งานที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราจะใช้เราจะใส่สูตรเท่ากับ ซี สอง คือไปลิงก์เซลล์ ซี สอง ค่า ยี่สิบห้า มาแสดงผล แล้วงานคงค้างที่เหลือก็คือจะใส่สูตรเท่ากับ หนึ่ง ลบ ซี ห้า ก็คือลบค่าตรงนี้ ซึ่ง หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะคะ ก็คือลบออกมา มันจะลบออกมาเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น สามสิบ ผลลัพธ์ก็จะเป็น สามสิบ กราฟก็จะเปลี่ยนตาม ซึ่งวิธีการสร้างกราฟตรงนี้เราจะสร้างโดยการสร้างกราฟเป็นกราฟโดนัท แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อย ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ จะขอลบกราฟตัวอย่างตัวนี้ทิ้ง จากข้อมูลตรงนี้ก็เลือกข้อมูลชุดนี้เข้ามา แล้วก็คลิกที่ Insert คลิกที่ปุ่ม Chart Pie แล้วก็เลือกโดนัทตรงนี้ พอได้โดนัทมาปุ๊บ เราก็มาปรับแต่ง ข้อมูลจะมีสองชิ้น ชิ้นสีฟ้าก็คือค่าที่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือค่าที่เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะคลิกซ้ำที่ชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้ หรือดับเบิลคลิกเปิดคำสั่ง Format Data Points ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ Fill and Line ตรงนี้ก็คือเติมสี แล้วก็จะเลือกเป็นสีเทา ตรงนี้ หรือจะมาเลือกที่ Format ตรงนี้ แล้วก็จะมาเลือกสีจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้เราจะใช้สีน้ำเงิน เราจะให้ข้อมูลชุดนี้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น จะได้เน้นให้มันโดดเด่น จะได้ดูค่าของเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าของงานได้ชัดเจน เราก็จะอยู่ในหน้าต่าง Format Data Point ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่หัวข้อ Border ค่ะ แล้วก็เลือกว่าเราจะให้ Border สีอะไร แล้วก็ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราจะให้มันใหญ่นะ เราต้องใส่ border มันประมาณสัก เอาสัก ยี่สิบเจ็ด พอเราใส่ ยี่สิบเจ็ด ไปปุ๊บ ตอนนี้คือมันใหญ่ขึ้นมาแล้วนะ แต่มันเป็นสีขาวอยู่ เพราะว่าตอนนี้ color เป็นสีขาว เราก็เลือกเป็นสีที่เราต้องการ ถือว่าเลือกสีส้ม นี่เราก็จะได้กราฟเน้นขึ้นมาเป็นสีส้มตรงนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ ปกติอะกราฟเราตรงนี้มันสามารถปรับแต่งวงกลมของตัวรูโดนัทได้ ก็จะคลิก ถ้าเราคลิกที่ชาร์ตแล้วก็คลิกซ้ำ ตรงนี้ก็คือจะเลือกกราฟโดยรวม แต่ถ้าคลิกที่ชิ้นกราฟตรงนี้ก็คือจะเลือกกราฟตรงนี้ แล้วก็จะเลือกที่ Series Option จะปรับได้สามแบบนะคะ ก็คือ Angle First Slide ก็คือ First Slide คือสไลด์อันแรก ก็คือข้อมูลชิ้นแรกเนี่ยเราจะให้มันแสดงในมุมไหนเงี้ย เราก็เลือกได้ว่าแสดงมุมซ้ายมุมขวากำหนด Angle มัน เราให้มันอยู่มุมซ้ายตรงนี้ หรือจะให้มันอยู่มุมขวาก็ขยับได้ Donut Explosion Donut Explosion ก็คือการขยาย โดนัทออกมาก็คือ ซึ่งปกติเราสามารถคลิกลากเงี้ยได้ ก็คลิกลากกลับ แต่เราไม่ขยายออกนะคะ Explosion เราจะเป็นศูนย์ แต่ที่น่าสนใจก็คือตัว Donut Hole นี้ Donut Hole Size ก็คือรูของโดนัทตรงเนี้ย เราจะให้มันใหญ่หรือเล็ก เนี่ย ก็คือให้มันมีขนาดใหญ่แบบนี้ หรือให้มันเล็ก เราต้องการจะเน้นกราฟชิ้นนอกใช่ไหม ที่เป็นสีส้ม เราก็อาจจะปรับตรงนี้ชิ้นนี้ให้มันเล็กลงได้ตามความเหมาะสม อันนี้ก็ปรับแต่งได้ เราก็จะได้กราฟโดนัทมาตรงนี้ ก็มาใส่ title หน่อยนึง เราใส่ title เสร็จแล้ว เราต้องการเอาค่าเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้มาใส่นะคะ แสดงกำกับตรงนี้ด้วย ซึ่งการแสดงตรงนี้เราจะเลือกในการแสดงค่ากำกับได้ก็คือจะเลือกเป็นตัวนี้ค่ะ Data Label ก็คือแสดงค่าเปอร์เซ็นต์กำกับ เนี่ยก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลิกที่แท็บ Home ขยายฟอนต์ให้ใหญ่ แล้วก็เลือกสี นี้เราก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาแล้ว ถ้าต้องการจะแสดงค่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ก็คลิกชิ้นกราฟตรงนี้ แล้วก็เลือก Data Label มันจะโชว์เนี่ยค่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็คลิกซ้ำชิ้นนี้นะ แล้วก็ทำให้มันเล็กลง หรือจะไปปรับโดนัทโฮให้มันใหญ่ขึ้น จะได้เห็นค่า นี่เราก็จะได้ค่าของเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืองานเสร็จไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น ห้าสิบ ตรงนี้ หน้าตาของกราฟเราก็จะเปลี่ยนไป เห็นค่าต่างๆพวกนี้มันก็จะถูกปรับโดยอัตโนมัติ สมมติว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น นี่คือการสร้างกราฟที่เป็นลักษณะแบบอินโฟกราฟิก เราให้แสดงผลเป็นกราฟิก มันก็จะดูสวยงามดูแปลกตาขึ้นนะคะ ก็ลองนำไปใช้งานดูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆกันต่อไป สวัสดีค่ะ